ช้าๆให้สุดอ่ะ แอนขึ้นมาก็แอนให้สุด จำไว้เวลาอยู่บ้านก่อนเล่นเนี่ยต้องยืดวอร์มร่างกายก่อน กี่รอบแล้ว เอาให้ได้10ที่ ยก อีก เมื่อกี้เนี่ย ยืดให้สุดเลยมันไปได้แค่ไหนเอา ไปข้างหลังด้วยเด็กข้างหลัง
ไอ้น้องทำอะไร ไอ้น้อง
นี่จับอย่างนี้ จับ แอน มาก้มมาข้างหน้าแล้วแอนไปข้างหลังก้ม
8 9 10
ไป3 รอบ
3 รอบ
วิ่ง
กระโดดด้วย
ไม่ต้องกระโดดวิ่งอย่างเดียว
วิ่งกระโดดด้วย
ไป เข่าไม่ดี
โค้ชไม่ยอมวิ่ง
นี่วนนี่วนนี่
โค้ชบอก
วิ่งไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบวิ่ง
เขาไม่ดี
ที่วิ่งรอบหมู่บ้านเนี่ย ที่ป๋าทำอ่ะไม่ใช่ที่ป๋าทำอ่ะ ยกสูงๆนี่ทำดีๆไม่ต้องไปเร็วๆช้าๆ
ยืนยังไง มาเร็วเร็ว
เร็วเร็วเร็ว
เนี่ยทำไงอ่ะให้มันแตะให้มันอยู่กับตัวเราโดนปุ๊บถอยชักขาถอย ไม่ใช่เน้นดันเข่าขึ้น พักอก เอาไว้ใกล้
ไม่เอาคนเจ็บ
พักอกทีนึงเนี่ยเอาตรงนี้ ไม่ใช่ดันอย่างนี้ถอยห่อลง เอาโยนมาดิ
อัดหน้าเลย
กลับเข้ามาโยน เนี่ย เอาตรงไหนก็ได้ให้มันโดน เนี่ยเห็นไหมมันก็แค่นี้เองมันไม่ได้เด้งไม่ได้อะไรทั้งนั้น
ห้ามโดนแรง ลองมี่ลองฟัง
เนี่ย มา
อย่าน้องทำดีๆ
เข้ามาอีกหน่อย เวลานั่นมือต้องไอ้นั่นด้วยเพราะอะไรทำไมต้องกลาง เผื่อเขามาเบียดเข้าใจป่ะ เวลาขึ้นมงอ่ะมันไม่มีหรอกเรายืนโด่งคนเดียวอ่ะเวลาเขามาเบียดเนี่ยเราต้องกลางเงี้ยอ่ะ ไม่ต้องกลางมากเอาแค่อย่างเงี้ยเนี่ย เวลาเขาเข้ามาเบียดทำไง
กัน
ดัน เพื่อที่จะกันเขาไม่ใช่ไปศอกกันเฉยๆเรากันตัวเราอ่ะ เอาสเต็ป
เออ
มาเอามา
เล่นต่ออย่าเล่นต่อดิ
เฮ้ยเอามา
เอามาให้ได้
ทำไมมันเด้งอ่ะ ตัวลุง
นี่เร็ว เร็ว
ไกลไปก็กระโดดแดดร้อนอ่ะ
นี่เห็นไหม มันยังบังคับได้มาโยนมา โยนมา ไม่ต้องไกล ไม่ต้องไกลมาก
โอเคแต่เมื่อกี้มันไม่ได้ไกลเลยนะ
นี่เห็นไหมมันลืมตาดูว่าบอลมายังไง
มา
ดิ
สามี
เร็ว หลับตาทำไม ฮะ หลับตาทำไม
มันบอกมันกลัวบอลอัดหน้า
กลัวบอลอัดหน้าต้องนั่งดูไม่ต้องลงไปในสนามถ้ากลัวทุกอย่างไม่ต้องลงไป รู้เรื่องไหม เออ มาเร็วๆ เออ ไม่ใช่บอลถึงหัวแล้วหลับตานะ ไม่ต้องหลับตาเลยไม่ต้องหลับตาอะไรทั้งนั้นเอ้าเออ เออมา เออ
เออ
มาดิไม่ต้องหลับตาเออ
ดีไม่ต้อง เนี่ยทำแบบน้องกันไหนเห็นปะ ฝึกไป
ปล่อยบอลเขาเอากลวยออกดิ
ซี่เล่น
นี่มา ช้าช้าช้าเออเนี่ย จากที่แตะอยู่กับที่ก็เขี่ยเดินหน้านิดนึง ว่า จะเขี่ยให้
เอาถอยหลังนี่ไม่ต้องส่ง
มีถอยหลังกลับไป
เอาแม่ แม่
ถอยตรงนี้เอานู่นเอาบอลนู่นเอา อยู่กับที่ก่อนนี้ตอยอยู่กับที่20 ที อยู่กับที่ก่อน
เอาเมื่อกี้จะเรียกตัวไปทำไม2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13
เห็นไหมมันก็ถอยได้ทำให้มันตรงหันไปทางนู้นดิ หันไปทางนู้น รออะไรเดินมาเลยไถมาไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
เออนั่นแหละอ๋อ
6 7 8 ไปไอ้อ้วน
บอลลงนี่ ทางนี้นะข้างนอก ปึ๊บไปถึงนี่ปึ๊บแตะนี่ข้างนอกแตะนี่แตะนี่ นี่ เขาก็อย่ามองแต่กลวยมองข้างหน้าบ้าง เนี่ย
จะลองทำมั่ง
มองข้างหน้าบ้างว่าเพื่อนอยู่ไหนแล้วเวลาหลบไปนี่ปุ๊บออกให้เพื่อน เข้าใจป่ะอย่ามองแต่กลวยอย่าก้มหน้าอย่างเดียวเวลาเลี้ยงอ่ะแหงนมองข้างบนบ้าง ดี้แหงนมองข้างบนบ้าง เออ
ทำเรื่องมอง
ทำเรืองก็ได้ อย่าเลี้ยงไกลอย่าเลี้ยงไกลดี้พักก่อนให้เขาก่อนเอา
ไม่เอาบอลไป
นี่
เอามา
ซ้ายขวาซ้ายขวา มาถอยมาก่อนถอยมาก่อน
ทีละคน
อย่าปล่อยบอลไหลดิเอาขาบังเราเป็นคนตัวบังคับอย่าให้มันไหลไปโดย
น้องไม่เอาบอลต่อ
เอง
ขอเอาบอลต่อหน่อย
เอาลูกนู้นเอาลูกนู้น
เอาบอลหน่อย
เดี๋ยวก่อนเด็กมันต้องไปทีละคน
ไปยืนตรงนู้น
อยู่ตรงนี้ได้ไหม
ไปยืนตรงนู้น
เหนื่อยแล้วตะกี้มึงบอกไม่เหนื่อยอยู่แบบ
เออน้อง
ไปคนละสองรอบ นับจากนี่เลย ไปกลับนับหนึ่งคนละสองรอบ แล้วเวลาตอนเล่นน่ะ เวลาเราเหนื่อยแล้วเราทำไง ครูก็ช่วยไม่ได้นะ มาพักถ้าไม่สมมุติไม่มีคนแล้วในทีมหมดแล้วไม่มีตัวสำรองนี่ทำไง เราต้องซ้อมให้มันเหนือกว่าเหนื่อย เพราะเวลาเราเล่นน่ะ ครูจะช่วยอะไรไม่ได้หรอก มันต้องอยู่ที่ตัวเราเอง ดูไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบล็อกปึ๊บปึ๊บ สองขาเล่นให้ได้สองขา ใช่ นี่ไม่โดนเลยนี่เที่ยวนี้นี่เป็นไงสเต็ปเทพไม่โดนเลยเพชรแรดน้องชายเมสซี่
แต่หนูก็จะทำบ้างเป็น
อย่าเดินเนี่ยทำมาวิ่งไม่ให้เดินนั่นนั่นนั่น
ไม่โดนไม่โดน
ไม่โดนไม่โดนเอาเร็วๆ
ในน้องฟุตบอล
ปึ๊บล็อกปั๊บไปวน
อีกคนละกี่รอบ
รอบเดียวนี่แหละรอบสุดท้าย
เริ่มจากไอ้น้องใช่ไหม
แล้วเนี่ยน้องเนี่ยครบรอบน้องนี่แล้วมาเร็ว ตรง
หก
เร็ว
7 8 1
เร็ว
9 10
ไม่มีกล้ามท้องอ่ะมันจะ นอนเลย อ้าวยกเอาตัวยกอย่างเดียวขาหลังไม่ต้องยกยก นั่นน่ะ
นี่นะ
เนี่ย ลง
2 3 4 5 6
นี่มือเดียวด้วยมาดูนี่นี่ไงมือเดียวด้วย
7 9
ไอ้น้องไม่ต้องน้องน้อง
10 10
แล้วมาดู
ข้างนี้เหยียดคู่ต่อสู้ถูกไหม ถ้าไหลเราไม่มีกำลังเนี่ยแขนธรรมดาเนี่ย
นี่
มันไม่มีอะไรที่ไปจะปะทะกับเขา ที่ให้ทำเนี่ยมันเป็นทฤษฎีในการเล่นทั้งหมดแหละ มันต้องใช้ กำลังขากล้ามท้องเนี่ยเวลาเตะบอลเนี่ย มันจะต้องใช้เนี่ย เก่งมาทั้งข้าว ทั้งตัวเนี่ย การเตะบอลเนี่ยมันต้องใช้กำลังใช้หน้าท้องด้วย มันต้องมีกล้ามท้องต้องฟิตไว้
นี่
นั่นน่ะเหรอ
ใช่ ลูกเบลเลอร์เลยเห็นไหม ร้านเขาเรียกว่า
อะไร
วันแพ็ค